โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมไปจาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาหนึ่ง cutscene
My time before
ไม่ได้โอเบคาติชาลาลา
เดี๋ยว และ
ฮะ
ขอถามแป๊บนึงไอเฟียไปไหน
กำลังเข้า
ดู
ตัวมึงหันได้แหลกมากอะ
เหมือนนี่เลยไออะไรนะไอ Funky Friday ปุ๊บหันไปแล้วก็เต้นอ่ะ
พูดเลยเข้าไปเจอเลยเชื่อกูไหม
เจอมันอยู่หน้าประตูเนี่ย
ใช่ใช่เพราะกูเดิน เข้าไปกูก็เจอ
What's up guys welcome to my
เลยเหมือนกัน
ใช่เหรอ
Minecraft
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง นี่
What's up guys What's up guys man
เฮ้ยมันวิ่งออกมานอกประตูได้ด้วยนะเว้ย
เปิดประตู
ไหนอะกูยังไม่เห็นมันเลย
แต่อยู่ได้แค่หน้าประตูอะ
กู
มันวิ่งออกมาได้นะ
เฮียแหลกจังวะ
ไปดีกว่าข้างบนท่าทางน่าจะ
ยังไม่เห็นมันเลย
safe
มันแหลกอ่ะ
ไม่มีชากูด้วยข้างบน
เดี๋ยวมันจะวิ่งลงมา
ใครเดิน
มันจะวิ่งลงมาจากชั้นสองอะ
เฮ้ยอย่า spoil ดิ
เฮ้ย
มีชา
เฮ้ย
ชากุ
กูด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่
ชากุ
ชะ
ก็คือตอนนั้นกูเล่นคนเดียวเว้ย
อาตุ
เดี๋ยว
กูเข้ามากูเจอแม่งเห็น
เดี๋ยว
เฮ้ย
กูเห็นแม่งวิ่งลงมา
อย่าพูดอย่า spoil
แย่ว่ะ
เดี๋ยวมันเดิน
เออ
มันเดินไหน
ได้เสียหัวใจ
มันเดินอยู่ไหนอะ
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เดินอยู่ในรังอ่ะเราก็สำรวจด้านบนดิกดดูหน้าผีไง
ไหนวะพี่ เออยังไม่เห็นหน้าผีเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
รอละ โอ้ยมันมาอีกแล้ว
ก็บานมันเนี่ยตัวเนี้ย
ใหญ่
ปล่อยควันได้ด้วยเตอร์
ใหญ่เท่าบ้านเลยเหรอ
เออ
ทำไมอะ
ไอ้ปล่อย smoke อะปล่อย smoke ไงเออ
เราตาย
พี่อยากเล่นน้ำหมุน
เอ๊ะมันหน้าตามันเหมือนอะไรนะไออะไรนะไอ
ไอ
กูโดน
อะไรทามิน
ที่ล้อด้วย
กูโดน
กึ่งเจล้อ
เรื่องคุด
เอ๊ะ
เรื่องคุดอะ
ไอ้ยใต้โต๊ะเข้าได้
เอ๊ะเอ๊ะมอเตอร์
เสียง
โอ้โหแม่งถือไม้กวาดด้วยโคตรเท่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมอะ
เฮ้ยแต่เสียงพูดเท่มาก
เอ๊ะ
หนี
ตัวบอกเอกเลย
มันอยู่แถวนี้พี่วาว
อยู่ด้านล่าง
ไหนวะกูไม่เห็นมันเลย
เกี่ยว น้องว่าเกี่ยวกับของเล่นว่ะเดี๋ยวพวกเราต้องสำรวจไปก่อน
มันอยู่กับอู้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 
Jesus Jesus
อู้อู้
โอ้แม่งวิ่งอย่างเร็วเลย
เราเห็นมาเฟียเดิน moonwalk
อยู่ไหนอะ
มาเฟีย
มาลงไปห้องด้านล่างห้องด้านล่าง
มึ งเดินแบบ speed มากเลย
อามากับพี่มาพี่ตึง
ได้ไปอุ่นใจเหรอ
ด้านล่างห้องด้านล่างมันอยู่ห้องด้านล่างขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไปเลยอุ่นใจ
เงยอุ่นใจกับผีเอา เรามาไล่กูแทนเอา Krampas Krampas
ไป โป๊ะ พี่ลงไปด้านล่างพี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจอ Santa ไม่รู้อะ
Santa เถื่อนป่ะพี่
โอ้รอดแล้ว รอดก็เฮียแล้วพี่
ไม่เนี่ยโดนขังอยู่เนี่ย
มันต้องเก็บอะไรไว้เปล่า
เออว่ะ Santa โดนขังอยู่
เราต้องช่วย Santa เปล่า
ไออาร์มันมาเว้ย หายไปแล้ว
อะไรเดี๋ยวกู
มาพี่ใต้โต๊ะเชื่อน้อง
ไม่รอด
รอโอ้ยมีเอลด้วยเฮ้ย
มันลงไปแล้วเหรอ
ทำไมมันเดินวนอยู่แต่ชั้นล่างวะชิบหายแล้วพี่
ชิป Holy shit motherfuck man มอเตอร์ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ แล้วเราจูบได้
มันมีอะไรให้พวกเราคุยอ่ะพี่
รอก่อนรอ
ไอ้เหี้ยกูตาย
อยู่ไหน
ดีแย่ได้ไหมล่ะอุ๊ย
Please help us Krampas
อะไรอะ repair progress
you have to help us
อามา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 
Please repair Santa อะไร
อามันมา
พี่น้องเมื่อกี้น้องโดน cutscene มาอยู่
Repair control attach rope
มันต้องหาอะไรไปซ่อมเปล่าวะ
สุ เขาบอกว่าให้เราซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เขาบอกว่าให้เราซ่อมอะไรสักอย่าง
เออ
พี่
ว่าตรงนี้มันต้องเก็บได้ โอเคเก็บไม่ได้ขอโทษ
มันปิด leaderboard ยังไงวะ
นี่ไงมันมีบอกอยู่ว่าอะไรบ้างอะ
นี่ไง
มันไม่มีเพลงตอนไล่เหรอวะ
repair control มีเชือกแล้วก็มีไอไฟ
มี
มีเหรอทำไมกูไม่เห็นได้ยินเสียงเพลงเลย
เชือก
ชิบหาย
เออมันจะ
ชิป
repair control
ชิป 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 ชิปชิปมันไล่ตัวแล้ว โอเครอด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 
มอเตอร์รอดแต่พี่
มันมาแล้วอ่ะ
กลัว
เอ้ยไม่รอดไม่รอดกันไอ้
มอเตอร์วิ่งอย่างเร็ว
มันมาพี่
พี่ข้างนอกมันมีลูกแดงๆอะไรอยู่ด้วย ซึ่งแม่งเก็บไม่ได้
ก็ออกไปดูเว้ย
แหลกมากอะบอกเลย
What the fuck ควันดำๆเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมีเครื่องอะไรด้วยเนี่ย
พี่ก็เจอเหมือนกันมอเตอร์พี่ก็เจอความดำๆเหมือนกันแล้วมันมาว่าไอ้
เรื่องอะไรอ่ะ
น้องเจอเครื่องอะไรเนี่ยอ๋อ
อะพอดี
เป็นเครื่อง
เอ้าเออกูตาย
โอ้เสียงโคตร slow motion
เฮ้ยตรงนี้ทำไมเครื่องโอเค
เฮ้ย
พี่เจอยองอย่างละ
อะไรพี่
มานี่อ่ะมานี่
เก็บได้เหรอวะพี่
เครื่องอะไรอ่ะ
มาตรงเครื่องมาตรงเครื่อง
เครื่องนี่นะ
ผมอ่ะขวาอ่ะขวาอ่ะขวา
หากันไม่เจอ
ใต้ดิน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 
ผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะฮะ
ตรงเนี้ยเครื่องมันขนาดเท่ากับตัวเลยมันต้องมีสักอย่างใช่มันมี
มันมีของเล่นอยู่ตามทางอ่ะ
เอ๊ะมันมีให้กด
เฮ้ยพี่
E
ใต้โต๊ะเชียร์น้องรอด
ไม่รอด
ชิป
เฮ้ยน้องรอดว่ะ
อยู่ใต้ดินเหรอ
เฮ้ยพี่แอนแต่น้องรอดว่ะโทษที
ใช่มันชั้นใต้ดินมันชั้นใต้ดินใต้ดิน
เออเนี่ยมันให้พวกเราเอา item มาใส่หรือเปล่า
อ้าวกดดูกดดู
ใช่มันให้พวกเราเอา item มาใส่
ใช่เหรอ
ใช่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 มันมีให้กดอยู่พี่ มันเขียนว่า item แล้วก็ grab เฮ้ยหรือมันให้
กดดูกดดู
กดแล้ว เอ้ยได้ control มาพี่ได้ control
ได้ control ก็น่าจะเป็น repair control มั้ง
ชิป มอเตอร์
ไป
โอเคกูรอดละ เมื่อกี้มันล็อกพี่เมื่อกี้มันล็อกพี่เมื่อกี้มันล็อกพี่
มันคืออะไรอ่ะ มันให้พวกเราทำอะไรอีกวะ
รอมันเดินเข้าไปแล้ววิ่งเลย
ใต้โต๊ะรอด
เงี้ย
โอเคใครว่ารอดนะ
ทำไมมันวิ่งเหมือนมันไม่วิ่งเลยอะ
ก็ยัง
เออนั่นน่ะสิเหรอ
พี่รันอันนี้อะไรอะเขาอ๋อพี่กลับเก็บ
เรือ
เอ้ยซ่อมได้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 เอาที่มันเราแกะ
เฮียไม่ได้เลย
พี่รันน้องตายแล้วน้องขยับไม่ได้
ดีมากสวย
กูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
มันไม่เกิดให้พี่
เฮ้ยพี่ชิบหาย
กูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงดิเกมบั๊กเหรอ โอเคทุกคนเกมละบั๊ก
เฮ้ยเราจูกับ Krampas ได้นะ จูกับสิ่ง
ฮะจุกกับแคม จุกกับ Krampas ได้เหรอเฟียระวังเฟีย
อร่อย
โอเคมาฆ่า
โอ้
Help me
เฟีย
ไม่ทัน
please น้องน้องน้องค่ะไอ้น้องตายแล้วน้องไม่เกิดใหม่
ชิป
เจริญ
ตายแล้วตายเลยเหรอ ทำไมเราไม่เกิดใหม่อ่ะ
มองไปตรงนั้นเราเห็นป่ะตรงเกวียนอะ
สเปคก็ไม่ได้
มันมึนๆจังวะ
บั๊กเกมบั๊กไปนะ
ทำไมกู
คือมัน พี่รันเอาของไปใส่อะไรตรงไหนอะ
ท่าน ต้าโดนขังอยู่
ไปใส่ตรงไอ้เกวียนของเกวียนได้ป่าวะ
โอ้โห
เอลฟ์
อะไรเนี่ย
โดนขังตรงนี้นะ พัดไฟ attack the rope
มันอยู่ไหนก่อน
ไม่รู้อะ ต้อง
ต้องหาเชือกกับอะไรนะ
หาเชือกเหรอหาเชือกกับอะไรอะไฟสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยพี่เจอถังดับเพลิงพี่เจอถังดับเพลิง
อยู่ใกล้ศพเรา
มาดับไฟเปล่า
แล้วเพิ่งมันเก็บได้เหรอวะเอ้ยเก็บได้วะ
เออมันดับไฟเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันไอ้นี่ไง
มอเตอร์มันกำลัง
กูตาย
มันไฟไหม้
ไปหาเอง โอเคตายแล้ว
ยังไม่ตาย
เฮ้ยเจอเชือกเชือกเจอเชือกเจอเชือก
ที่มันไม่เห็นกูมันโง่
เอ๋ แล้วทำไมเราตาย
มันอยู่ชั้นล่างนะ
กำลัง
มอเตอร์เห็นศพเราไหม
ไม่เห็น
เนี่ย
ใช่
เองเห็นใต้โต๊ะนั่นไหมนั่นแหละศพเรา
ไหนศพมึง
ไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย talk to เอลเออผมอยู่ห้องเอลผมอยู่ห้องเอล
ไปคุยเลย
เอลนี่คืออยู่ชั้นใต้ดินเหรอ
ใช่ก็ห้องเอลที่โดนขังอะ
ใช่
อะ
เอ้ยมาสเตอร์ระวังมันลงใต้ดินมันลงใต้ดิน
เขาถือ ไฟ ออนอ๋อนี่ไงทอย
ของเล่นที่เสียไป
ต้องหาของเล่นอีกเหรอ
ของเล่นที่เสียไป
ใช่ของเล่นที่เราเห็นอะ
ของเล่นที่เราเสียไปประมาณนั้นเออ
มาเรียนหนึ่ง
แต่เราไป
Lost Toy
ชิป
เล่นด้วยไม่ได้
โอ้ย เต็มหน้าเลย
เปล่านะ
ไม่มันน่าจะวาร์ปแหละน้องวะ
อันนี้ก็ต้องทำใจ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทุกอย่างของไอ้ที่มันไขปริศนามันคืออยู่นี่หมดเลยนะ เพราะ Santa กับเอลอยู่นี่หมดเลย
เชิด
เออ ไม่มันอาจจะพาพวกเราวาร์ปก็ได้พี่พอพวกเราช่วยเสร็จอะ
อ้าว
ถ้าไม่ได้น้องก็ต้องออกแล้วไปดูไลฟ์อะ
รอรอไปก่อนเดี๋ยวพี่เช็คด้วยนะ
เออเกม bug เยี่ยมาก
ไม่ 11ไวยัง
ไม่น่าไปแอบใต้โต๊ะเลย
เออ เออ อ่ะ
ต้องเก็บชากุด้วยปะ
มาเฟียแม่งทำเลย
ชากุไม่ต้องเก็บ
ชากุนี่ถือว่าเป็นตุ๊กตา
มันก็เป็นตุ๊กตา
อ้าวมาสเตอร์เก็บข้างบนแล้วเหรอ
ข้างบนผมเก็บหมดแล้ว
เหลืออีก3อันอะ
พี่เดินเช็คอีกรอบแล้วกัน
ตึงตึง ตึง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 
ตรงเนี้ย
สาม
ตรงนั้นผมจำได้ว่ามีอยู่มั้ง
โอ้ my god แต่
ข้างบนมันไม่ขึ้นเลยเหรอวะ
คอมพัสอยู่ห้องพี่นะ
มันได้ตะเกียงอะไรหรือเปล่าถ้าเล่นผ่านอะ
มันอยู่ชั้นกลาง ตอนนี้ยัง
ไม่น่าได้
ยังไม่ได้ตอนนั้น
เดี๋ยวแล้วเฟียหลุดเหรอ
กู
ชาร์จ
ใช่มาเฟียหลุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายติดอยู่
ไม่ห้องใต้ดินอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้โต๊ะห้องใกล้ๆเอวอ่ะพี่ที่น้องไปแอบตอนนั้นอะ
ห้องใต้ดินมีไหม
อ๋อ
ยังไม่พี่ยังไม่ลงไปเลย
โอเคเดี๋ยวพงลงเดี๋ยวพงลง
ลง
มาเฟียแม่
แล้วตาย
มาเลยคอมพัส
งไปแล้ว
แล้วมอเตอร์ก็ไม่เห็นศพ
อยู่กับพี่
โอเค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 
พี่จ่ายพี่จ่าย
ให้ตายเถอะซาร่า
เฮ้ยเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนี่มีตุ๊กตาช้าง
เอ้
<laughs> ได้ยินเสียง
ยตุ๊กตาช้าง
Holy shit
ทางนับเปิด
Krampas มันเดินลงมา
โอ้มันเดินมาแล้วพี่มันเดินไปหาแล้ว
เอามาทำไมวะ
มันเดินขึ้นมายังวะ
เฮ้ยนี่ไง
ไม่รู้อะน้องยังเห็นมันอยู่ชั้นล่างอยู่เลย
หมอกจนหลัด
ไออันเดียวอันเดียวอันเดียว
มันเดินตรงโต๊ะไอห้องที่น้องตายอ่ะ
อ่ะพี่เห็นพี่เห็น
มันกำลังเดินไปขวา โอ้
โอเค
ยอยากอยู่ดีๆก็เดินได้มากเลย
อ่าพี่วิ่งมาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้โต๊ะแน่พี่หันหน้าหันเออนั่นแหละพี่วิ่งชนน้องอยู่อะเอาใหม่
หันหน้าไปทางสังทงครับไม่ใช่
อ่ะ ทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
เออนั่นแหละใต้ตรงโต๊ะอะพี่ขอบโต๊ะอะ พี่หันขวาเดินขวามาเลยเลี้ยวขวา
กูตาย
ไม่อยู่ตรงโต๊ะพี่
สวัสดีครับบัสเรียบร้อย
อะไรนะ
มันไม่ใช่เดินโดนมันจะอยู่ขอบ
เดี๋ยวกูเถอะโดนปัดค่ะ
มันขึ้นมาบนชั้นสองได้ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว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 ขัดจรวด
ขึ้นได้เหรอ
เย้
สวย
เดี๋ยว
ทอย
Talk to เอล
collect talk to elf again
กูต้องคุยกับมึงอีกแล้วเหรอเอล
นี่ไง เอลเอลเอลนี่ไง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 
ฮะ
แล้วที
ฮะ
โอ้
อย่าบอกว่าเหมือนไอเนี่ยเดวิเทลเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะพี่เอ้ยผมไปกดไอ้นี่มา
พี่ร้านโลมาหากูทำไม
ไม่ แบบว่าเอาที่
มันต้องกดแบบวิเทลโอเค
มันเอากุญแจมากับ Krampus นี่เห็น key off อะ
ใช่มันต้องเอากุญแจจากคัมปัส
แล้วก็มาปล่อย Santa อืม
แนะนำนะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะให้มันมีคนหนึ่งโดนล็อกเว้ยแล้วพอไอ้แคปไปกำลังวิ่งไปพวกเราก็เดินตามหลังไป
โอ้ shit
มันจะเหมือน The Witch Tale เปล่าที่อยู่ในบ้านอะเออ
เอ้ยพี่ผมว่าผมเจอที่ทำได้ว่ะ นี่ไงผมได้แล้วพี่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้
อ๋อ
ไม่ปล่อย
แล้วผมได้แล้ว
อ่ะไปปล่อย
ได้
ไวเวอร์
Santa ไป Santa เลย
ได้อ่านปะได้อ่านปะรอก่อนรอก่อนรอเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้แล้ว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 
มาเตอร์เก็บมาเตอร์เก็บ
ลงมาเอ๊ะมาเตอร์ลงมาชั้นใต้ดิน
เออ
ง่ายๆเลยนะลงมาชั้นใต้ดินลงมาชั้นใต้ดิน
พี่ตั้ง
มันเฝ้าอยู่ดิ ผมตาย
สวัสดีพง
เอ้ยตกใจพี่หลังเลย
อะไรอ่ะมันมีทางลัดโดดลงไปไหมเนี่ย
เนี่ยพี่ ยืน รอให้มันลงมาแล้วให้มันล็อกเป้าพี่ พอมันล็อกเป้าพี่ปุ๊บพี่วิ่งเข้ามาแล้วมันก็จะชน
ยิ่งไม่ถนัดด้วยไอ้เรื่องเนี้ย
จะลงไปตรงไหนดี กูจะลงไปตรงไหนดีล่ะ
อ่ามัน
เฮ้ยกูเจอมึงแล้ว
What the fuck
พี่ยืนแค่นี้เลย
เมื่อกี้พี่เจออะไรลอยได้ไม่รู้
เนี่ยพี่ก็เดินไป
มันอยู่ชั้นบนอ่ะ
อือฮะ
มันลงมาแล้ว
เนี่ยพี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็ให้มันล็อกเราพี่ แล้วพี่ก็ถอยเข้ามาแล้วมันก็จะติดแล้วพี่ก็เก็บได้
เออได้แล้วง่ายเลย
ได้ทิกแล้วได้ทิกแล้วได้ทิกแล้ว
เออ
อ๋อเชี่ยเชี่ยเชี่ย Krampus เป็นเชี่ยอ่ะเอ้าพี่แล้วโอ้
เดี๋ยวพี่ส่งฟุตไปให้
เฮ้ยพี่
พี่ได้จะส่งผลไม้ไปให้เหรอ
ใช่ผลไม้
เออ
ส่งฟุต
อะไรเนี่ย ฟุตเออก็ถูกนี่วะ
ส่งฟุต
ฟุตที่เป็นเท้าอ่ะนะ
ก็ถูก
แล้ว
หนี
ส่งฟุต
ฟู้ด
หนีหนีนี่อ้าว
แล้วฟุตอ่ะ
อ้าวสวัสดี Santa
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยนี่ไง อ้าวชนะแล้วเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมหน้า Santa มันเหมือนมูดี้เลยวะ
เออนั่นน่ะดิเออนั่นแต่ละเหมือนดูดิจบแล้วเหรอ
<laughs> บูดี้ บูดี้อย่างนั้นเหรอ
แค่เนี้ย
ไม่ง่ายวะ
คิดว่าเทล
ฮะ
What the fuck
What the fuck
มึงให้กูเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
เฉยอะจาน
เฮ้ยมีไหม เฮ้ย เอาจริงดิ
What the fuck
มีใครสนใจกินสลัดกับแผ่นไหม
มีแค่นี้หรอ มีแค่นี้หรอ
แล้วทำไมจอดำวะ
ให้กู return lobby ด้วยล็อบบี้นี่ไง
แค่นี้หรอ
โอ้
เราพวกสองดีกว่าไอ้สัส